มาแล้วจ้า ขั้นแรกของมือนี้จ้า รถเทศบาลมาแล้วจ้า ที่สาวสมศรีมา รีไซเคิลจ้า หรือว่าเก็บของเก่านั่นแหละจ้า นี่จ้า เทศบาลเที่ยวแรกเด้อจ้า โอ้ เฮ็ดจังไดก็ได้เด้อจ้าบ่ต้องเลือกงาน ชีวิตจะบ่ลำบากลำบากวันนี้สบายวันหน้าเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละจ้า การทำงานเนาะจ้า อันนี้เป็นเที่ยวแรกของวันนี้จ้า นี่จ้าการทำงานของเพิ่นเด้อจ้า หลากหลายงานเด้อจ้าสาวสมศรี นอกจาก เก็บของเก่า แล้วสาวสมศรีกับว่างปุ๊บสาวสมศรีก็จะไปเลาะตลาดนัดนะจ้า นี่จ้าทีมงานของเพิ่นเด้อจ้า โอ้ยฝนตกเด้พี่น้องฝนตกกับบ่แม่นอุปสรรคเด้อจ้า ทำจ้าฝนจะตกแดดจะออกก็ไม่ใช่ปัญหาเนาะจ้าเนาะ จะเที่ยวแรกของวันนี้ อันนี้สำหรับเพิ่นสิมาลง จ้าเสร็จแล้วจ้าเที่ยวแรก เที่ยวแรกผ่านไป ค่ะ ทีมงานเดินทางมาเก็บจ้า นี่จ้าทีมเก็บ สาวพ่อยคือเก่าแหละจ้า มาแล้วเที่ยวสอง มาต่อเนื่อง เที่ยวขั้นเขียว ขั้นแรก ขั้นเหลือง เที่ยวที่สองจ้ารถเทศบาลจ้า ฝนตกเด้พี่น้องฝนตกเนี่ยเห็นบ่ค่ะน้ำฝนหยดอยู่นี่ จ้า เที่ยวที่สองของวันนี้จ้า ถอยลงได้บ่น้อนะ ทางช่วงนั้นเป็นจังหวะช่วง ฝนตกค่ะ เมื่อคืนก็ตก ภาคใต้นี่ฝนตกเด้อพี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะท้องฟ้ามืดตึ๊ดตึมเลย นาน ว่าจังใดเนาะงานนี่ ลงบ่รอดแล้ว ติดหวะ เดินหน้ามา <coughs> เพิ่นสิลงเนาะ <coughs> เมื่อคืนฝนตกจ้ะ อ้าวอ้าวอ้าว <laughs> นี่แหละจ้ะการทำงานมีอุปสรรคบ้างเนาะจ้ะ ว่าฝนตก เสียงรถจ้ารถติดถนนเอลื่นลื่นน้อยนึง น่ะขยับตัวได้แล้ว
ถอยได้อย่างเดียว เท่ให้มันเบาลงแล้วค่อยวิ่งออก ถอยได้อย่างเดียว พอมันเบาแล้ว
โอ้ เพราะว่าน้ำหนัก <coughs> น้ำหนักขยะมากเนาะจ้ะ ไปได้แล้วไปได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว <laughs> ลุ้นซอยกันพี่น้องลุ้นซอยกัน <coughs> ลงได้เสยอู้ ฝีมือลุงกุดสยาง <laughs> ฝีมือลุงกุดสยาง <coughs> บ่ใช่ปัญหาจ้ะ
ถ้าล้อหน้ามันบ่ปากมันบ่หักกระไดแต่ที่แรกล้อมันขวางล้อหน้ามันขวาง
อืม คันที่สอง พามาเบิ่งไกลๆ เพิ่นเทแล้ว น้องพลอยอย่าไปอยู่ทางนานเลยลูก ออกมาออกมาเนาะ นี่โอ้สุดยอดมาก <laughs> เอาไหมเอาไหม <laughs> พี่กวางหมูซื้อว่าจังไหนสาวพลอยวังหนึ่งเนี่ย
โอ้สามเที่ยวบนบ่
<laughs> กลายเป็นสามเตี่ยวสาวพลอยวะ กลายเป็นสามเตี่ยวเลยเพิ่นบอกว่านี่ ไม่พื้ออ่าถอยมา
อีขยะ
กลายเป็นสามเถี่ยวโอ้ฝนตกเนาะ บ่ใช่ปัญหาจ้ะ นี่จ้ะที่เพิ่นมาเทไว้นี่ ยังบ่ทันได้เก็บอยู่ ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้านี่จ้ะ เพิ่นเทไว้แล้วก็จะประมาณนี้เด้อจ้ะ ฝนตกเนาะ ฝนตก ลำบาก นี่แต่เพิ่นช่วยกันเฮ็ดช่วยกันลงล่ะทีนี้ เห็นบ่จ้าพี่น้อง งานมีอุปสรรค ทุกอย่าง ฝนกะตก ฝนตก เบิดมือเบิดคืนทางเลยจม
สามเที่ยวนะจ๊ะ
<laughs>
นู่นเที่ยวหนึ่งนู่นเที่ยวหนึ่ง
จักเที่ยวมือนี่ จักถามโอ้ <laughs> ไหวบ่
บ่ หลายโพดขยะเมื่อนี่
<laughs> สามเที่ยวเลยเนาะตาเนาะเอ้ยเอาเลยเอาเลยเอากล้องใดก็เอาเอาคนละกล้องเอาสามคน
เลย
เอออันยะเลย คุณน้าเที่ยวสองมาแล้วจ้า เดี๋ยว ทีมงานสาวสมศรีเริ่มเก็บแล้ว สาวพลอย เอาเลยเอาเลยจับจ้องตรงไหนก็จับจ้อง
เที่ยวไหนนี่
เก็บคือเก่าแหละจ้า ถึงฝนสิตกแดดสิออกทีมงานสาวสมศรีกะสูสูคือเก่าแหละจ้าพี่น้อง เห็นบ่จ้าให้กำลังใจกันเด้อพี่น้องเอ้ยสาวสมศรี ผ้าเลาะคือเก่ามื้อนี้ทำงานเก็บของเก่า <laughs> นี่กำลังสูหลีกันอยู่จะเอากล้องใดอะ
พอเวลาที่ เอาคันนั้นบอก
มาเด้อ สาวพลอย
คันนู้นในบาแดง
โอเค จ้าสู้สู้ ช่วง นี่กำลังคัดแยก เก็บมาแล้วก็ต้องมาคัดแยกแบบนี้เด้อจ้า นี่แหละอาชีพของเกาหลีไซเคิล พี่กับน้องสาวพลอยกับพี่ชาย วัยรุ่น ไม่เลือกงานไม่ยากจนจ้า จ้าเขาพากันเก็บสองคนพี่น้องเขา พลาสติกเป็นพลาสติก กำลังคัดแยก อันที่เห็น ทรายนั่นคือพลาสติกเด้อจ้ะ อันของสาวพลอย ช่วยกันสองแรงแข่งขัน สาวพลอยเป็นลูกสาวคนเล็ก นั่นเป็นลูกชาย พี่ของสาวพลอย วัยรุ่นจ้า เมื่อยบ่สาวพลอย เมื่อยบ่ บ่เฮ็ดได้เนาะ เฮ็ดได้ งานนี่สาวพลอยถนัดอยู่แล้ว นี่แหละจ้า ลูกสาวสาวสมศรีบ่เลือกงานเลยจ้า ลูกชายคือกันพ่อแม่พาเฮ็ดหยังก็เฮ็ด อันนี้คัด ฟังนี่ คัดแล้ว คัดแล้วก็จะเป็นนี่พลาสติกจ้ะ ใส่ถุงไว้แบบนี้ด้วยจ้ะ คันมีถุงใสก็ใส่ถุงใสได้แต่ว่าบ่มีถุงใสเฮาก็เลือกเอาถุงที่อยู่ใน บ่อนี่แหละนอกจากพอได้ประหยัดเนาะ ประหยัดงบบ่ต้องซื้อจ้ะ อันนี้เรียกว่าขวดสกรีนจ้ะ ถ้ามีสลากนี่เรียกว่าขวดสกรีนเด้อจ้ะ ถ้าแบบนี้ก็มีสลากแต่ว่าสลากแบบแกะ อันนี้เรียกขวดเพชรจ้า อันนี้จะเป็นขวดแก้วนี่จ้ะบรรจุสอบแบบนี้ มัด ไว้แบบนี้จ้ะ หลังจากคัดออกมาแล้ว จังที่เห็นนี่แหละจ้ะเอามากองไว้แบบนี้ ดับไว้แบบนี้